สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไหมคะวอเตอร์ซิมค่ะเย้
เย้อยู่กับไปครับ Mod The Sims กับผม Gunnerism นะคุณขวัญเคคซี่เช่นเคเลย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 
ใช่แล้วใช่แล้
ใช่จะบอกว่ายังไม่ได้ส่งของให้ใครเลยผมอะ
ว
แต่ <laughs> คุณขวัญส่งหมดแล้วผมยังไม่ได้ส่งให้ใครเลย
ไม่ทำ
เดี๋ยวส่งให้นะครับเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวขอว่างๆแล้วเดี๋ยวจะส่งให้มาวันนี้เราจะมาทำอะไรนะ
ค่ะ
สวนเด็กเล่น <laughs> สวนเด็กเล่น สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นใช่ค่ะ
นี่ผมปักไฟไปแล้วเราจะทำอยู่บริเวณนี้
ใช่แถวๆนี้นะคะ
มาทำอะไรดีคุณขวัญสนามเด็กเล่นต้องมีอะไรบ้างครับ
สนามเด็กเล่นก็ต้องมีพวก
นี่เลย
ชิงช้า
สไลด์สวิง
ชิง ชิงช้าใช่ใช่พวกที่
ซีซอ
ใช่
เอาดิคุณขวัญทำ
สไลด์สวิงซีซอคืออะไรวะ
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยผมขอหน่อยฮะขอสีหน่อยฮะเดี๋ยวผมทำซีซอย
ได้ค่ะ
ซีซอคือกระดาน6อะคุณขวัญที่ไม่ใช่กระดาน7กระดาน8กระดาน9กระดาน10
ยังไง ยังไงกระดานหก หนูก็ยังไม่ get อยู่พี่เอ๋ย
คุณขวัญทำอะไรฮะ
อืม พี่จะทำอะไรเนี่ยพี่จะทำสวิงเหรอ
ซีซอไงซีซอนี่
ซีซอ อ๋อซีซออันนี้คือซีซอใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนูทำสไลด์แล้วกันนะ
ทำสไลด์ผมทำสวิงเนาะผมชอบสวิงครับ
โอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงสวิง
ชิงช้าชิงช้า ตามสไตล์
สตองมองไม่เขาไม่เขายืนหลับอ่ะพี่
นี่ผมวางไว้ให้แล้ว คุณอยากวางจัดตรงไหนเชิญเลยฮะได้หมดฮะ
เอ้า คุณวางอย่างนี้เลยเหรอคุณจัดเลยก็ได้
ขณะนี้เซิร์ฟเราจะหน่วงเบาๆนะครับไม่รู้เกิดขึ้นจากอะไรน่าจะเป็น ที่เปิดนะครับนี่เราต้องมีด้วย
นั่นสินะ ได้แล้วได้แล้วสวิงเอ้ย <laughs> ไม่ใช่สวิง
สวิง น่าจะสวิงอย่างเดียวเลยนะ
สไลด์ ใช่อยากจะสวิง อ้าวม้าเขาอยากจะสวิงด้วยเหรอพี่
จริงนะ
เขาบอกรู้สึกสนใจอืม
มีรถลากด้วย <laughs>
มีรถลากด้วยเหรอ
เผื่อหน้าหนาวไง
อ
<laughs> รีบรีบรีบ
ื ม
กำลังหนาวไงช่วงนี้ก่อนที่มันจะ Hi now yes Pete คนละเพลง
เดี๋ยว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 นะมันสู้แก
สู้กัน
<laughs> น้ำตาลใช่เลย
เฮ้ยเราต้องไปเอาหิมะมาใส่ด้วยดีไหมเนี่ยจะได้แบบเฮ้ยมีมุมแบบเมืองหิมะ
อ๋อ เออเนาะน่ารักฟรุ้งฟริ้งแล้วก็แบบมีต้นสักไม่ใช่ต้นซากุระ <laughs> อุ๊ยแล้วก็มีต้นคริสต์มาสเออประดับประดาแบบคริสต์มาส
กูระ เดี๋ยวผมค้าวางๆไว้ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยมาจัดเนาะ แดงแดงแดงเขียวเขียวเขียว
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาแล้ว กิงงองงอยกิงงองงอยกิงงองงอยงองงอย
คืออะไร อะไรคือกิงงองอยคะ
คือตุ๊กตาหิมะ
แปลดิฉันทีค่ะ
ตุ๊กตาหิมะกิงงองงอย
อ๋อ ตุ๊กตาหิมะกิงงองงอยกิงงอยงอย <laughs> กิงงอยงอย
คือเหมือนเราเปิดแล้วเราก็จำได้อะแล้วเราก็ลืม
เขาเรียก ใช่
คือแม่งไม่เข้าใจจริง
เราเป็นคนขี้ลืม
ๆว่ามันจะยากอะไรเช่นนั้นเขียว3นี่
งอย
กิงงองงอยกิงงองงอย กิงงองงอยงองงอยคุณทำอะไรฮะ
สรุปมันคืออะไรคือกิงงองงอยของพี่
เอา
หนูกำลังดูอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดี
เกี่ยวกับพวกต้นคริสต์มาสไง
อ๋อ
ผมก็เลยต้องร้องเพลงกิ้งงองงอยกิ้งงองงอยกิ้งงองงอยงองงอยรู้จักบ่
โอเคโอเค I get it
คุณทำประสาทยัง
ทำแล้วนี่ไงปราสาทหมีน้อย
ดีมาก
<laughs> ปราสาทหมีน้อย เล็กมากอะคุณ ที่นอนอาบชายแดดคุณลูกชอบ
อาบชายแดด
ที่นอนอาบแดดพูดผิด
ที่นอนอาบชายแดด ที่นอนอาบชายแดด What
<laughs>
นี่ดีกว่าแล้วเรา
พูดผิดไงที่นอนอาบแดด
นี่ใช้มือขุดดินให้ลูกอะแบบความพยายามสูง
โถ เดี๋ยวหนูที่ขุดขุดให้ไหม
บ่อน้ำเราจะใหญ่แค่ไหนคุณขวัญ
โอเค โอเคเดี๋ยวสไตลิสต์เขาอี้มาทำให้ค่ะ
เราต้องทำให้มันมีมิติ
โหพี่ ถ้าหนูกำลังจะพูดเลยว่าพี่ไม่ทำให้มีมิติหน่อยเหรอ
นี่ไงมิติ
ดีมากพี่ มิติคาวาอี้ โอเคอันนี้ก็ขุดไปบล็อกหนึ่ง นี่เท่านี้เราก็มีมิติแล้ว อะเอาอย่างนี้เหรอ
นี่แหละมันจะต้องไม่เป๊ะเว้ยถ้ามันเป๊ะเกินเดี๋ยวมันจะไม่ดี
สองอันเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องเป๊ะหรอก
อ้าวจริงเหรอ
เออเบี้ยวๆเราแบบศิลปะไง
ทำไม ไม่เป๊ะอ๋อโอเคโอเคอะศิลปะอะ
อันนี้ก็วางทรายฮะมันจะเป็นแบบ ที่ว่ายน้ำของลูกๆอ่ะก็เมื่อกี้ตรงนี้เป็นดินไง
ใส่ข้างนอกดีใส่ข้างนอกดี อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้คุณขวัญโอ้คุณขวัญ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะเอาน้ำมาเทให้นะคะ
ไงผมก็ล้อมทรายให้เนี่ย
ถ้าจะถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยทำเพื่อลูกได้หมด
ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยใช้มือขุดเลยนะครับ
<laughs>
ไม่ธรรมดา
ผมนี่วิ่งสี่คูณร้อยเมตรเพื่อตักน้ำขี้เกียจเข้าบ้านไปคราฟใหม่ คราฟถัง คราฟก็ได้นะมีเยอะเลย ไปคราฟดีกว่า
เจาะมาเลยคุณขวัญเจาะน้ำมา
เจาะน้ำที่ไหนอะพี่
<laughs> เจาะน้ำตรงนู้น
พี่ก็พูดเหมือน ฮะ
<laughs> มันจะไหลมาป่ะ
บ้าเหรอ มันก็ไหลนะแต่มันก็ต้องมานั่งปิดอีกป่ะ มาแล้ว
เพิ่มซ้ายเพิ่มซ้ายซ้ายหมด พอละประมาณนี้แหละ ง่ายดี
โอเค
ก็ไปเอาอันนี้มา
วาง
วางไว้ข้างบนเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ขวัญก้มหัวลงมา วางไว้ข้างบน
นะบนหัวเหรอไม่ไม่ไม่
<laughs>
ตอนนี้ก็ให้ลูกเขามาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะปั้นดินปั้นทรายเล่น ใช่ไหม
ใช่ปั้นดินปั้นทรายให้ลูกท่านเล่น
ให้แล้ว
นั่นวัวนั่นควาย
<laughs>
โอเค
คล้ายๆกันแหละ
ได้แล้วนะครับสำหรับสระน้ำของลูกสระน้ำเล็กๆฮะจอมแจม
แต่สระน้ำน่ารักฟรุ้งฟริ้งทำสไลด์อีกอันไหมสไลด์ลงน้ำซะหน่อย
เอาสิ
โอเคเป็นสไลเดอร์ลงน้ำอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า
แบบว่า
ที่นอนนะคะ <laughs> ทำไมมันลอยอย่างเงี้ยที่นอนอาบแดด มันลอยพี่ยังไงก็ลอย
ไม่เป็นไรก็วางแบบลอยๆแล้วแหละ
เออเป็นที่นอนอาบแดด
ที่นอนวีกาเดียมอีกฮะ
<laughs> ใช่
ไหนเอามาอันหนึ่งดิ
วิงการเดียมเรดิโอซ่าอะ
เย็ดก่อนดู
ทำอะไรเหรอ
ดู
ไหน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 
ที่นอนใต้น้ำ
<laughs> เดี๋ยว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 
<laughs> ดูเรามีกั้นน้ำไว้ด้วยนะ
เออนี่แต่นอนได้นะเนี่ยที่นอนเนี้ย
โคตรเจ๋งอะ
ตอนกลางคืนจะนอนได้
เย็ดเห็นไหมนี่เป็นของเล่นลูกของเล่นใหม่ที่นอนใต้น้ำ
<laughs> ที่นอนใต้น้ำแบบว่าอยากจะนอนเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนห่วงยางที่แบบว่าเอาไว้ใช้นอนเล่นใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเผอิญไปอยู่ใต้น้ำ เราดูเขากั้นน้ำให้ด้วยนะให้หายใจได้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงเลย
อืม ใช่ ถือว่าดีมาก
สุดๆไปเลย
โอเคเผื่อ
เสร็จสไลด์ปุ๊บลงเตียงเลย
ลูกของเรานะคะมี <laughs> ใช่ใช่ เผื่อลูกมีหลายคนเดี๋ยวเอาตรงนี้ไว้อีกมุมหนึ่งดีกว่า
นี่ไงเปลี่ยนเตียง
ให้น้องเขาเล่นหลายๆคนนะคะ นี่
เตียงอาบแดด
นออุ้ยแม่เห็นแล้วแม่อยากจะเล่นสไลเดอร์มากเลยอะค่ะ
อุ๊ย สไลด์พัง
อุ้ย <laughs>
ตัวทะลุแน่คุณแม่
อุ้ย ตัวทะลุ อุ้ยสไลด์ละอู้ <laughs> เป็นไง
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยอะค่ะ
ไหนเล่นบ้างดิ
ติด ติดปะเออนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ
สนุกจริงๆมาทีนี้เราต้องมาทำโซนหิมะเราต้องไปเอาหิมะมาครับ
ได้ค่ะหนูขอมอบหน้าที่ให้พี่กันไป
แต่เราจะไปไหวปะวะเอาจอบมาสิ
อ่าเดี๋ยวหนูให้อันนี้ไปอะ ใกล้พังแล้วแหละนะ
แล้วเราจะไปไหวไหมเนี่ย รู้สึกเซิร์ฟนี่กระดองกระแดงมากเสียวมากครับแต่ไม่เป็นไรฮะเราจะเสี่ยงเพื่อลูกโอเคถึงแดนหิมะแล้วนะจ๊ะอีอี
อืม
Let it go Let it go Don't hold back anymore
สนุกก็ดี
ใช่ขุดแบบ อย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ขุดแบบเมามันมาก
จะตองมองไหมลูก โหลูกแบบ <laughs> น่าสงสาร <laughs> ลูกมันนอน
ทำไมฮะ
นอนอยู่หน้าบ้าน
เอาไปนอนหน้าบ้าน ทำไมให้เขาตามอยู่ล่ะคุณขวัญทำไมคุณขวัญเป็นอย่างนี้เนี่ย
ให้เขาสเตย์ไว้หน้าบ้านไงแล้วเขาก็เลยขึ้นไปนอนไม่ได้ไง
อ๋อจะร้อง ตองมองมอยบอกตองมองไม้บอกง่วงมากเลยค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไรหรอก เสียงโตแล้วเหรอลูกเสียงไม่แหลมแล้วเนาะ
ใช่ เสียงโตเป็นอย่างเงี้ยฮะง่วงมากคุณแม่ เสียงเป็นกระเทยเลยนะลูก
เดี๋ยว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  ใช่เสียงเป็นเธอเลยนะลูก
ง่วงมากๆเลยคุณแม่คะ ลูกแบบ โตมาไงกลายเป็นกระเทยไปแล้ว โอเคถึงแล้ว ไหนครับเ
มาไวเค็มไวเลิกเกิน
ราจะทำสวนหิมะอยู่ตรงไหนดีครับสวนหิมะ เป็นเมืองหิมะให้ลูกๆนี่ข้างทะเลทรายกันเลยทีเดียว
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะใกล้ๆกันเลย นี่เลยแถวๆนี้เลย ใช่ มาเอาบล็อกมาเดี๋ยวระวังให้ก็ได้
ขวัญใช้งวงตวัด
มันแรงนะ
วางลงไป
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ไม่มีงวงมีแต่งาเอ้ยไม่ใช่
อ่ะเรียบร้อย มุมหิมะแล้วนี่อะไรเนี่ย
ประดับ ไหนอันนี้คือพุ่มหญ้า
พุ่มหญ้า
<laughs> เดี๋ยวกล่าวไว้แบบเป็นโซนเนี่ยแหละโซน
ไหนอะเขาจะต้องอยู่ตรงไหน
ที่นั่งเล่นเลยพวกเนี้ย
เขาต้องอยู่แถวแถวน้ำ
ก็ น้ำ
หรือจะไปน้ำตรงทราย ไม่คือวะ
เดี๋ยวเราจะทำน้ำตรงนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> หลายน้ำจังเลยวะ
<laughs> ขวัญไหลน้ำ
นี่ไง นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้ำตรงมุมแบบมุมธรรมดาไงสวนนั่งเล่นธรรมดาเนี่ยจะเอา ตรงเนี้ยรอบล้อมแล้วก็ค่อยเอากวางมาวาง ไงเป็นไงพี่กันมาขุด หลุมน้ำให้หน่อยสิ
ตรงไหนฮะ
เป็นแอ่งแอ่งนิดนึงเนี่ยแถวเนี้ยตรงเนี้ยนิดนึง หน่อยนึงแบบสัก งั้นเดี๋ยวหนูไปตักน้ำมาก่อน พี่กันเอาที่ขุดมาสิ เดี๋ยวนะ
แล้วเขาเอาที่ขุดไปทำอะไรวะเขาใช้มือขุดเหมือนเดิม
<laughs> ลืมลืม
ไม่เข้าใจเลยอ่ะพี่ไม่เข้าใจขวัญเลย
พี่ต้องเข้าใจหนูนะคะ
ไม่เข้าใจอ่ะครับ
เดี๋ยวพี่ก็เข้าใจหนูค่ะ พี่ไม่เซนซิทีฟกับงานที่หนูทำ
What is sensitive?
I don't know I don't know why I say it นั่นแหละ
นกกระยางต้องมีเพื่อนฮะ
หาเพื่อนให้เขาหน่อยสิ
เพื่อนนกกระยาง
ตัวอะไรเพื่อนนกกระยาง
ก็นกกระยางนั่นแหละต้องมีสักสองตัว
อ๋อเป็นคู่ผัวเมียว่างั้น
ทุกอย่างมันต้องเป็นคู่ไม่ใช่ขี้
โอเคค่ะ
ไม่งั้นมันจะเหม็น เกี่ยวอะไร
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนี้ความสามารถในการเล่นมุกถดถอยนะครับผมรู้สึกเหนื่อยๆมาก
ไม่ดีเลยโอเคเดี๋ยวเราจะทำหอยนะคะเพื่อไปตกแต่ง
นอ
<laughs>
หันหลังให้กัน
โซนทะเลทรายของเรานั่นเอง
โซนทะเลทรายด้วยนะจ๊ะ
ใช่จะมีหอยต่างๆนานาอุ้ย ฟรุ้งฟริ้งอะเธอ
ใช่เขาเป็นแบบคู่รักกันไง
นี่ หอยไปที่นั่งนะคะเราก็ต้องแบบว่าเป็นที่ที่แบบโรแมนติกนิดนึงนะก็นี่เลยนั่งใกล้ๆน้ำเอง ไง สวยงามคุณ โอ้โหเป็นการจัดแต่งได้สวยงามฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมาก
เลย
<laughs> ลูกคงแบบหนูรักพ่อแม่ค่ะมีให้เล่นหลายอย่างเลย
ใช่เยอะแยะน่ารักสดใสกระมุ้งกระมิงคิดว่าไอ้ตรงนี้หลงไปครับคุณขวัญ
นอน
ตรงข้างหลังเนี่ยครับ
อือหือ เราจะทำยังไงดี
อาจจะต้องหาอะไรตกแต่งให้มันเป็นสวนมากขึ้นครับ ผมต้องไปหาพุ่มไม้เอ๊ะพุ่มไม้เรานี่ตัดได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
มันตีแตกเฉยๆหรือ
เออ ได้ค่ะได้ได้ถ้าใช้ใช่ต้องใช้กรรไกรตัดขนแกะจะได้
ต้องใช้กรรไกรเหรอ อ๋อ โอเคผมมีเหล็ก
เดี๋ยวเราหาดอกไม้ในบ้านไปปลูกด้วยก็ได้ค่ะ
ในกระเป๋าพอดีเลยกรรไกรมา จะได้ออกมาเป็นแบบสวนหย่อมเบาๆนะคิดเองนะครับอันนี้มั่วคนจะลดความอ้วนโอ้โหซื้อมาดูคุณพ่อซื้อมาให้ผมครับ จีบได้นะคุณพ่อจะจีบผม
<laughs>
โสดเฉพาะวันนี้ <laughs> แม่คุณพ่อ
วัด
คิดแคทครับพ่อซื้อคิดแคทมาให้ 2 อันเชีย
อ๋อ
พ่อบอกว่าอ่ะลดความอ้วนซื้อมาให้ ในนี้มันจะเป็นแบบว่า ล้อมถูกล้อมคอก มันจะได้แบบ
เป็นสวนหย่อมใช่ไหมคะ
ดูมีแบบว่าเขาเรียกไงมีอาณาเขต
อืม
จะได้แบบดูมีอะไรมากขึ้น
ตกแต่งด้วยดอกไม้
ใช่ มีดอกมงดอกไม้ต้นยงต้นหญ้า เนี่ยยิกยักนิดนึงแล้วกันอะ <laughs> เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ไงมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่า นะผมคิดว่ามันก็มีนะหน่อยๆ
ก็มีนะคะอันนี้จะปลูกให้มันโตเลยไหมคะ
นะฮะ
ต้นไม้อะค่ะ
โตครับ
พอดีว่าดิฉันมี ผงวิเศษอะค่ะ
จงวิเศษตาล่มชูชีพนะฮะเป็นสิวนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะโอ้โหทำไมต้นไม้มันโตจังวะ
มันนี่ก็เตี้ยก็
ไม่เป็นไร ชอบความเตี้ยนั่นแหละ
ต้นเตี้ยต้นสูงนี่ข้างนอกนี่ด้วย ต้นนี้
อ๋อข้างนอกต้นนี้ด้วย หมดแล้วมีกระดูกปะ
เวรกรรม เงิบ
มีอยู่อันสองอันเมื่อกี้
กระดูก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 มันมีสิคะไม่มีอ่ะต้องอยู่ในบ้าน
จีนเดินมาเดี๋ยวเดินเข้าไปในบ้านก็ได้นะจ๊ะ
มากันเป็นเพลง ไงลมลื่น
ร่มรื่นมากเลยคุณโอ้โหดูสวยขึ้นนะเออดูดีขึ้น
ลมลื่นสุดๆอ้าวแล้วซีซอเอ้ยไม่ใช่สวิงอยู่กับผมเหรอ
ดูมีอะไรเธอเอาสวิงมาใส่สิ สวิงอยู่กับ พี่กันอยู่กับหนูไม่มีนะ
เยี่ย โอ้โห
เย้ โอ้โหสวยงาม
เย้อย่างลมลื่น เดี๋ยวขอดูภาพรว่ม
ใช สวยนะคุณภาพรวมแบบดูแบบมีเกาะเล็กน้อยเกาะเล็กน้อย
เย็ด อลังการมาก
แก อลังการงานสร้างอ่ะ
และนี่คือผลงานของเราทั้งสองคนนะครับโอ้โหลูกๆที่แบบว่าอุ้ยต้องดีใจมากเลยคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมเอาดีใจ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเกลียดเสียงมาก
เสียงลูกก็ไม่มีลูกผู้ชายให้ผมพากสักทีครับ แต่ลูกผู้หญิงว่าไงสตองมองไหม
ตองมองไม่
สวัสดีค่ะคุณพ่อเสียงกลับมาเด็กอีกแล้วค่ะ คุณแม่คะ
เอาเป็นไรลูก
พอดีเมื่อวานเป็นหวัดนะคะ
ว่าไงคะ อ๋อไปเรียกน้องน้ำมาให้หน่อยสิคุณพ่อ
น้องน้ำน้องน้ำมาเร็ว อ้าว พากสิครับ
ค่ะคุณพ่อ
โอ้โห น้องน้ำมึงเมาไปเนี่ย หน่วงจังวะ
หนูลืมค่ะคุณพ่อเรียกหนูเหรอคะ ว่าไงคะคุณพ่อ
แล้วทำไมน้องน้ำเขาไม่ยอมลงมา น้องน้ำเขาส่องกระจก
พี่ก็ให้เขาตามมาสิ
น้องน้ำเขาส่องกระจกอยู่
อ๋อน้องน้ำแต่งตัวอยู่ค่ะคุณพ่อหนูยังไม่สวยเลยค่ะ หนูสวยแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะคุณพ่อ มีอะไรเหรอคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะคุณลูก เอากลายเป็นคุณแม่แล้ว
<laughs> เดี๋ยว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 
ก็ไม่มีอะไรมากนะคุณลูก <laughs> คุณพ่อจะพามาดูเนี่ยครับมาเร็วตามคุณพ่อมาเร็วทั้งสองคนเลย
ผ้าห่มตามแม่มา
เดี๋ยวหมอนข้างเดินเล่นมาทางนี้มาเรารู้หมอนข้างไม่นอกคอกหรอก เชื่อฟังนะ
แน่ใจเหรอ
มาหมอนข้างมานี่มาเร็ว มา เร็วเร็ว มา
อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ทางนั้นหมอนข้างนี่ดื้อมากเลยอ่ะเล่นเสาแล้วอ่ะ นอนอยู่นี่แหละนะหมอนข้าง
อืม
มาเดี๋ยวพ่อจะพาลูกๆมาดูนะฮะส่วนที่พ่อพ่อแม่แม่ <laughs> แต่งให้เป็นไงสวยงามไหมลูก
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ
สวยงามมากเลยค่ะ
น้ำชอบมากเลยค่ะ
เกลียดเสียงสตองเลยค่ะ
คุณพ่อนี่รู้ใจ มา <giggles>
อุ้ยดูดิมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูชอบมุมนี้มากเลย
สตองชอบไหมลูก
หนูชอบเนี่ยเนี่ยหนูเล่นแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ แม่ชอบมุมหิมะเหรอ
ใช่สนุกมากเลยคุณแม่
ไม่ชอบนะ
ดูดิหนูเล่นเนี่ยดู
อืม
นี่น้องน้ำเขาชอบนี่ฮะน้องน้ำเขาก็ชอบเล่นน้ำไงตามชื่อ
โอ้น้องน้ำชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะคุณพ่อ
ใช
น้อง่น้ำปั้นหอยนะคะคุณพ่อคุณพ่ออยากดูน้องน้ำปั้นหอยไหม
ไหนขอป้าหน่อยให้ดูหน่อย
<laughs> นี่ไงคุณพ่อหอยน้องน้ำเอง <laughs>
<laughs> อะไรเหรอ
นี่ไงหอยที่หนูปั้นไว้เนี่ย <laughs>
ทำไม เอออุ้ยน้องน้ำปั้นหอยสวยมากเลย รู้สึกว่า
ไม่ล่ะสีชมพูฟรุ้งจริงเลยอ่ะ
ใช่ เป็นหอยที่บริสุทธิ์ผุดผ่องมากเลยมีไข่มุกข้างในด้วย
ใช่แล้ ว <laughs> เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ ก็น้องน้ำก็ชอบปั้นทรายเป็นหอยใช่ไหม
ไม่รู้ ใช่
นี่มุมนี้ก็น่ารักนะลูกๆนี่เป็นมุมแบบว่าเอาไว้แบบนั่งพักจดหย่อนใจไง นะโดดน้ำอีกแล้วน้องน้ำนี่ชอบเล่นน้ำ
ใช่พักผ่อนหย่อนใจโดดน้ำเล่น ใช่หนูชอบเล่นน้ำค่ะคุณพ่อหนูว่าจะไปหาปลากินอยู่ในน้ำนะคะคุณพ่อ
<laughs> อันนั้นตัวอะไรแล้วน้อง
สตองวงไม้นี่แบบว่าโอ้โหคุณพ่อหนูชอบขี่ห่าน
ฮะ <laughs> ชอบขี้หายใช่ต้องเสียงนั้น
<chuckles> ดูดิ หนูชอบมากเลย
<laughs> ต้องเสียงอย่างนี้
<laughs> อุ้ยเหนื่อย
<laughs> เสียงตัวเล็กๆค่ะคุณแม่ คุณแม่พาหนูมาดูสวนเล่นบ้างดิคะ
อ๋อโอเค
สวนเล่น
ได้ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
<laughs> ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ หนูชอบมากเลยเครื่องเล่นพวกเนี้ยโอ๊ยน่าเล่น <laughs> ว่าน้องแบบ
เกลียดเสียงลูก
โอ้โหเสียงเขาต้องสตรองไงฮะ
<chuckles> อ๋อ
ตามชื่อทำไมมันเป็นรูปเปียกๆเงี้ยเห็นปะเห็นปะมือหยดตะวุ้งตะวิง
อ๋อเออ แสดงว่าเล่นน้ำเยอะแน่เลยอ่ะ
น้องเขาแบบ unhappy มากแล้ว
เขาบอกว่า unhappy อ่ะทำไมอ่ะลูก
ใช่เพราะว่า น้องเขารู้สึกเปียก ในลมผ้ากัดเตือน <laughs> เชื้อราหนังศีรษะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
แชทกับน้องหน่อยแชทกับน้องหน่อยเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
โอ้ลูกเป็นไรลูก เล่นน้ำบ่อยเหรอลูกไม่สนใจด้วยอะ
เขาบอกว่า joke is awful เขาบอกว่าเรื่องตลกของพ่อนี่แม่งน่าเศร้ามาก <laughs> ไม่ตลกใช่ไหม
<chuckles> โอเคค่ะเรา ขอดูชุดน้องน้ำหน่อย <laughs> ไม่ต่างกันเลยนะลูกเราเนี่ย
โอ้โห
<chuckles>
ไหนหน้าตานี้แบบสละสลวยหมวยใสมาก โอเค เดี๋ยว เราเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าขวัญนะครับ
เราไม่มีลูกกันอีกคนนึงเหรอ
ก็จะเอาไหมล่ะฮะ
เอาค่ะตรงนี้เลย
เอาตรงนี้แหละนะฮะ
หนูชอบ ตรงนี้ค่ะตรงเนี้ยค่ะตรงนี้เลยค่ะมา
ตรงกับลานหิมะเลยใช่ไหมแบบว่าเย็นดี
ใช่ชอบลานหิมะค่ะเย็นสบาย
นะเราจะเอาเราจะแบบว่า มีลูกกันตรงนี้นะครับ
<chuckles> อยากได้ลูกผู้ชายอ่ะ
มาคุณขวัญเรามารับในดงหญ้ากันดีกว่าเร็ว เร็ว
โอเค
เร็วมีกันตรงนี้แหละเร็วดิ
นี่ไงตรงนี้ไงมาแล้วเข้าไปแล้ว
เข้ามา ยังไม่เห็นเลยมันกระตุกเซิร์ฟดาว
นี่
เอานะ3
โอเค
2 1มาลุ้นกัน ลูกชายลูกหญิงลูกชาย
โอเค อ้า
It's a boy
ลูกชายของเรา
yeah ลูกชายชื่ออะไรดีคุณขวัญ ให้เกียรติตั้งชื่อให้ลูกชายหน่อยเร็วผมจะได้พากย์เสียงลูกชายสักที
ให้เกียรติเหรอคะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ่า ชื่ออะไรดีอะคะ
ชื่ออะไรดี
คิดไม่ออกแฮะ ชื่อฮีโร่ละกันค่ะรู้สึกว่าเขาเกิดมาต้องเป็นฮีโร่แน่นอน
ฮีโร่
<laughs>
เป็นฮีโร่ของบ้านใช่ไหมลูกคนแรก
ใช่เป็นฮีโร่ของบ้านนะคะเป็นลูกชายคนโตคนแรกนะคะ
โอเคฮะเราจะผสมกับความญี่ปุ่นลงไปนะฮะ
โอเค
ชื่อฮีโร่นะฮะ
เป็นอะไรคะ อ่าฮีโร่โอเคค่ะ
ฮีโร่กับฮีโร่
<chuckles>
โอเคครับนะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรา cast กันนะครับวันนี้นั่นก็คือสวนของเรา
ใช่
น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดุงกระดิ่งแมวนะครับแล้วก็ได้ลูกผู้ชายชื่อว่าฮีโร่นะฮะฮีโร่นะฮะฮีโร่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับโอเค
แล้ว อะฮะ อืม
เดี๋ยว part หน้าก็ ลองพิมพ์มาแล้วกันนะครับว่าอยากให้เราทำอะไรนะครับเราจะได้แบบมีอะไรทำกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจะได้เล่นกันบ่อยๆเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะและอย่าลืมดูเกมอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับนะรู้สึกคนดูน้อยต้อยต่ำใจมากนะครับนะ
ใช่ <chuckles>
โอเคฝากดูด้วยนะครับนะเนาะใช่ไหมคุณขวัญคุณขวัญก็น้อยเนื้อต่ำใจใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ <chuckles> นึงค่ะนิดนึงมีแต่แบบน้องขอจะ Minecraft อย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเกมอื่นไม่ค่อยดูกันนะ
ใช่ฝากช่วยๆกันดูแล้วกันนะครับนะก็พยายามตั้งใจทำทุกเกมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับส่วน
คะ ก็อยากให้น้องดูทุกเกมนะคะใช่
Minecraft ก็จะพยายามลงทุกวันศุกร์วันเสาร์แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้อะนะ แต่ก็มีอย่างน้อย1คลิปอยู่แล้วนะฮะต่ออาทิตย์
โอเคค่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slime Rancher กับผม Gunnerism
แล้ว ก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับจะมาทำฟาร์มสไลม์กันดีกว่านะครับนะน่ารักใสๆนะครับก็ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็
นะเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้
เกมแบบว่าดูน่าสนใจดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าเราก็จะเกิดมาอยู่ในฟาร์มของสไลม์นะครับซึ่งสไลม์เนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
โย่